โอวาทธรรมหลวงปู่หงส์ห้ามบ่นสี่คำนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทาง ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่า ให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ โอวาทธรรมคำสอนของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโย หรือพระครูบาศาสตร์พรหมคุณ แห่งสุสานทุ่งมน ในตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ที่ล้วนเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและบารมี จิตวัตรที่งดงาม จนมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย หลวงปู่บอกว่า คนเราเกิดมาต้องหัดเป็นคนพูดจามีสัจจะ รักษาสัจจะ นี้สำคัญมาก พูดอะไรแล้วต้องทำให้ได้ รับปากกับใครไว้ต้องพยายามทำให้ได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ อย่าไปรับปากเขาเสียสัจจะเปล่าๆ ท่านว่าเสียสัจจะบ่อยๆ ใครก็ไม่อยากคบ ไม่มีคนไว้ใจ ทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จ เทวดาเขาก็ไม่อยากช่วย เหรียญหลวงปู่ท่านเป็นบุคคลที่รักษาสัจจะมาก แล้วท่านบอกว่า อย่าเป็นคนขี้บ่น ลำบาก ยาก ขี้เกียจ เหนื่อย หรือพร่ำบ่นอย่างไร้สาระ ตามอารมณ์ตัวเอง บ่นไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น บ่นไปบ่นมา ก็จะเป็นไปตามปาก เหนื่อยนักก็พักไป บ่นมากๆ คนยังไม่ชอบเลย ท่านว่าเทวดาที่ไหนจะชอบล่ะ อยู่กับหมู่กับฝูงก็ต้องมีความจริงใจให้กัน อย่าเป็นคนปิ้นป้อนเอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น ท่านว่าแบบนี้ เทวดาครูบาอาจารย์หนีหมด สุดท้ายต้องอยู่ตัวคนเดียว และคนเราเกิดมาท่านว่าให้มีความเมตตา กรุณาต่อบุคคลอื่นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเรา ถ้าอยากให้ใครจริงใจกับเรา เราต้องจริงใจกับเขาก่อน คนเราเกิดมาชาตินี้ ท่านว่าเพื่อสร้างความดีไว้ชาติหน้า พาหมู่คณะร่วมกันทำบุญ เราทำแบบไหน ก็ได้แบบนั้น และท่านว่าต้องรู้จักบอกกล่าว แนะนำคำสั่งสอนบุคคลอื่น ให้ตั้งใจทำความดี รักษาศีล และต้องเป็นคนที่หัดรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย แม่ย่าเอาแต่ตามใจ หรือตามอารมณ์ของตัวเอง โดยคิดว่าตัวเองเก่งฉลาด หรือดีเด่นเกินคนอื่น ขอให้หัดฟังคนอื่นเขาบ้าง และท่านว่าให้หัดสำรวจดูความบกพร่องของตัวเองอยู่เป็นเนืองนิด เมื่อเกิดความผิดพลาด ก็ให้รีบแก้ไขเสีย ไม่ใช่ไปนั่งดูแต่ข้อเสียของคนอื่น ที่ท่านได้ประทานโอวาทมานั้น มากมายยิ่งนัก หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ หรือพระครูปราสาท พรหมคุณ ท่านมีความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน ศึกษาปริยัติธรรม และท่านยังได้มีความอุตสาหะ แสวงหาความรู้จากครูบาอาจารย์มากมาย และด้วยความวิริยะอุตสาหะนี้เอง หลวงปู่หงส์ได้จดจำภาษาบาลีอย่างแม่นยำ จนกระทั่งสามารถสอบนักธรรมชั้นตรีได้ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนผู้ใหญ่ เพิ่มเติมจนสอบได้ระดับปลายภาค จากวัดศรีลำยอง และต่อมาเมื่อบวชครบสามพรรษา หลวงปู่หงส์จึงได้ออกจาริกธุดงค์ ฆราวาสตามแบบฉบับแห่งพระบรมครู พักอาศัยอยู่ตามโคนต้นไม้ หาที่สงบ สัปปายะเจริญภาวนาที่ป่าช้า ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงค่ำ ฉันภัตตาหารเพียงวันละหนึ่งมื้อ ก่อนที่จะเลือกเกณฑ์ในการแสวงหาความรู้ สรรพสัตว์มนตราจากครูบาอาจารย์ ในเมืองขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ และได้จาริกธุดงค์ข้ามประเทศ ไปยังกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชาค่ะ ธรรมะส่องทาง ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง ธรรมะส่องทาง สำหรับคลิปนี้ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ